เปิดไว้แม่สาวน้อยตัวหนึ่งแล้วก็แม่ลูก
แม่ลูกโคมหนึ่งเนาะ
โคมหนึ่งค่ะคือน้องหมูค่ะ
ครับน้องโมนี่
สูง130ค่ะพี่
130
ลูกพ่อเพชรดำค่ะ
ลูกเพชรดำอ่องคอคือหลายเส้นแต่มาตรฐานนะอ่องคอเพิ่นเนาะ
เนาะจ้าแม่นจ้ะ
อ่องคอสี่เส้น
อยู่ทางบ้านไผ่นี่แหละค่ะ
แม่มโนกติ
จ้ะ แม่นแม่มโนกอะจ้ะ แม่มโนก
แม่มโนก
กกเขาไง142บวกค่ะพี่ ประกันความสูง
142 สาวปังแปดริ้ว
ก็ได้20 มื้อ
20 มือเนาะ
จ้ะ
อันนี้เป็นเอกสาร สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนัฐปภาฟาร์ม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเปิดราคาควายคือเก่าแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ราคาควายถึกๆ ไปเบิ่งกันเลยครับ
สวัสดีจ้า
เราอยู่กับคุณ
น้อง
น้องเมย์แล้วนะ
จ้า
อยู่บ้านใดครับน้องเมย์
อยู่บ้านหนองทองค่ะ
มื้อนี้สิเปิดจากตัวครับ
เปิดไว้แม่สาวน้อยตัวหนึ่งแล้วก็แม่ลูก
แม่ลูกโคมหนึ่งเนาะ
โคมหนึ่งค่ะ
ครับมาเบิ่งแม่สาวน้อย แล้วชื่อว่าจังใดสาวน้อย
ชื่อน้องหมูค่ะ
ครับน้องโมนี่
จ้ะ
ความสูงเราเท่าไหร่ครับ
สูง130ค่ะพี่
130
จ้ะ
แล้วเป็นลูกสาวของตัวใดครับ
ลูกพ่อเพชรดำค่ะ
ลูกเพชรดำอ่องคอคือหลายเส้นแต่มาตรฐานนะอ่องคอเพิ่นเนาะ
เนาะจ้าแม่นจ้ะ
อ่องคอสี่เส้น
อยู่ทางบ้านไผ่นี่แหละค่ะ
เพชรดำ
จ้ะ
โคมโตดิฮะ
แม่นจ้ะพี่โคมโตจ้ะ
โต
มันก็ได้13 เดือนจ้ะนี่ก็ได้
ครับ ได้13 เดือนแล้ว
สีงามดี
มีตำหนิบ่น้องเมย์ บ่มีตำหนิเนาะ
บ่มีตำหนิค่ะพี่ประกันตำหนิให้เด้อค่ะ
เราซื้อวางเด็กก่อน
น้องนี่ว่าจ้ะซื้อน้องโมค่ะ
น้องโม
จ้า
สูง130สิเปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ เท่าไหร่ เปิดไว้14ค่ะพี่
140,000เนาะ
จ้ากะ
ครับ
ลดต่อรองกันได้คือเก่าล่ะจ้า
ต่อรองได้คือเก่าเบอร์โทรศัพท์นะครับ
099จ้ะ
099
249
249
0367จ้ะ
0367กลางมาหาเรามาเบิ่งตัวจริงได้ครับ
จ้ะต่อได้เบิดมื้อ
ครับ ไปเบิ่งตัวที่สองเป็นกล้วยแม่ลูกบัดนี้ครับพ่อตัวที่สอง
จ้ะ
ตัวที่สองนี่เป็นกล้วยแม่ลูก
จ้ะ
แล้วซื้อว่าอย่างไรครับแม่เนี่ย
ก็จำบ่ได้
แม่มโนกติ
จ้ะ แม่นแม่มโนกอะจ้ะ แม่มโนก
แม่มโนก
กกเขาใหญ่
แม่มโนกนี่ความสูงเราเท่าไหร่ครับ
142 บวกค่ะพี่ ประกันความสูงจ้ะ
ครับ เราได้ลูกตัวที่ใดแล้วครับ
ตัวที่สองจ้ะตัวแม่
ตัวที่สอง อันนี้ลูกสาวเรา
ลูกสาวพ่อปังแปดริ้วจ้ะ
ลูกสาวปังแปดริ้ว
ก็ได้ 20 มื้อ
20 มื้อเนาะ
จ้ะ
อันนี้เป็นเอกสาร อันนี้เราออกก่อนกำหนดหน่อยหนึ่ง ควายใหญ่
ขาดน้ำเลี้ยงแหน่จักหน่อยอยู่จ้ะ
อันนี้เป็นลูกสาว
หางกะลามดีจ้ะ
มีตำหนิหยังบ่ครับน้องเมย์
บ่จ้ะ ประกันตำหนิให้จ้ะ
พี่น้อง หางเหยียบรากดิน
จ้ะ
แข้งขาใหญ่
หน้างามจ้ะ
ความสูงประกันได้ที่เท่าไหร่ครับ
142 เลยล่ะพี่
ประกันได้ 142 จ้ะ ความสูง
แม่น ตาแต้มงามโพดหนัง
ว่างอยู่ไปเรียกพ่อพันธุ์แซว
จ้ะ
เพราะว่าลูกมันก็ได้ 20 มื้อ แม่เราเป็นสายใดบุเนี่ย
สายปานสุรินทร์ค่ะพี่
ครับ
จ้ะ
หน้าเขาเราดี
แม่นค่ะ
หน้าเขา
หน้างาม เขากะกกเขาใหญ่ ขาดน้ำเลี้ยงแหน่จักหน่อยซื่อค่ะ
แม่มโนกกับลูกนี่สิเปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ 24 3,000 จ้ะ
243,000 เนาะ
จ้า
ครับ มาเบิ่งตัวจริง มาต่อรองกับเราได้ ต่อรองได้หลายบ่ครับเนี่ย
กะต่อรองได้อยู่ค่ะพี่
ครับ
ลดให้กันคือเก่าล่ะจ้ะ
ครับ มาเบิ่งตัวจริงนำเรา
จ้ะ
เบอร์โทรศัพท์อีกนะครับ
099 จ้ะ
099
249
249
0367 จ้ะ
0367
จ้า
ครับ ท่านก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อน พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ